สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับ แต่ถ้ามองไปด้านนอกก็ยังรู้สึกอึมครึมนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่อาจจะตก ที่บริเวณอื่นไปแล้ว อันนี้อาจารย์ไม่ทราบนะครับ แต่แถวนี้ยังไม่ตกนะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่อากาศเปลี่ยนนะครับ ช่วงเวลานี้ทั้งร้อนทั้ง เริ่มเริ่มจะจะเรียกว่าเย็นก็ไม่ถึงกับขนาดเย็นนะครับ แต่ก็จะชื้นๆนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วงเวลาปัจจุบันนี้ก็ เป็นวันที่จะบันทึกเทปเนี่ยนะครับ ก็ ตรงกับวันจันทร์นะครับที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เรื่องโควิด สิบเก้า ก็ยังมีข่าวอยู่ทุกวันนะครับ อย่างไรก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะครับ แน่นอนนะครับ อย่างไรก็ต้องช่วยๆกันนะครับ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยให้เรียบร้อย แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดไปด้วยนะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ ก็วันนี้เองนะครับ อาจารย์ก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ เกี่ยวกับผู้ที่สนใจจะตรวจดวงชะตากับอาจารย์นะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการจะตรวจดวงชะตากับอาจารย์นะครับ แบบ วี ไอ พี นะครับ ก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับ อาจารย์เปิดรับสมัครนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ อ่า จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็จะเปิดช่วงเวลาประมาณนี้นะครับ ของทุกปีนะครับ ซึ่ง ใครที่สมัครเข้ามาก่อนนะครับ ก็จะได้คิวแรกนะครับ ในการที่อาจารย์จะตรวจเช็ค ดวงให้อย่างละเอียดนะครับ ในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งปีนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เรารู้แนวทาง เพื่อให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไรณช่วงเวลาไหน ควรจะระวังอะไรนะครับ ในช่วงจังหวะไหนนะครับ ควรจะต้องทำหรือไม่ทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะแจ้งอย่างละเอียดชัดเจนนะครับ ตามพื้นชะตาของแต่ละคนนะครับ ที่สำคัญก็คือคนที่จะสมัคร โซลูชัน นะครับ การตรวจดวงชะตาแบบ วี ไอ พี นี้ได้นะครับ ก็ต้องแจ้งข้อมูลอาจารย์ให้ครบทั้ง สี่ ข้อนะครับ ก็คือข้อแรกนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ หรือใครไม่สะดวกชื่อเล่นก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ใครที่แจ้งชื่อนามสกุลอาจารย์มาไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกอย่างเป็นความลับนะครับ ไม่มีการเปิดเผยในที่ไหนทั้งนั้นนะครับ ก็ขอให้สบายใจได้นะครับ ข้อสองนะครับ วันเดือนปีนะครับ ที่เกิดนะครับ ข้อสาม เวลาเกิดนะครับ อันนี้ต้องมีนะครับ ชัดเจนนะครับ ข้อสี่นะครับ จังหวัดที่เกิดครับ หากใครมีครบทั้งสี่ข้อแล้วก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ อาจารย์ก็จะเปิดรับนะครับ ไม่เกิน หนึ่งพัน ดวงนะครับ ก็ระยะเวลาก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนข้อมูลนะครับ ที่ตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะเริ่มทยอยส่งให้นะครับ ภายในเดือนธันวาคมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีเลยไปต้นปีบ้างนะครับ ก็อยู่ที่แต่ละคน ถ้าใครสมัครเข้ามาเร็วก็จะได้ก่อน ถ้าใครสมัครเข้ามาช้าก็ต้องรอนิดนึงนะครับ ก็ตามจังหวะตามคิวนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อาจารย์ก็จะตรวจดวงชะตาแล้วก็ให้ชัดเจนเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เหตุผลก็คือว่าถ้าเรารู้เดือนชนเดือน เดือนต่อเดือน โอกาสที่เราจะเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อม หรือว่าจังหวะที่เราจะระวัง หรือจังหวะที่เราจะลุยจะทำอะไรเนี่ย มันค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แล้วมันก็จะลำบากนะครับ เพราะพอเวลามันกระชั้นชิดมากเนี่ย อาจารย์มั่นใจเลยว่าแต่ละคนก็คงจะปรับตัวปรับสภาพกันค่อนข้างยากแล้วก็ลำบากนะครับ แต่ถ้าหากเรารู้ล่วงหน้าก่อนมันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ส่วนเงื่อนไขรายละเอียดก็สามารถ แอดไลน์ Official Account นะครับ มาได้ที่ แอท ไซน์ สองศูนย์เก้า เอ แอล อาร์ แซด โอ หรือรายละเอียดตามด้านล่างนี้เลยนะครับ ใครสะดวกสแกน คิว อาร์ Code ก็มุมนี้เลยนะครับ หรือถ้าท่านใดเคยตรวจดวงชะตากับอาจารย์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เคยแอดไลน์กันอยู่แล้วก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ว่ารายละเอียดยังไงบ้างนะครับ หรือตรวจดวงชะตาอย่างนี้มันต่างกับที่ดูดวงกับอาจารย์ยังไงบ้างนะครับ ก็ ก็สามารถจะสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในส่วนของท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีตัวเองนะครับ อาจารย์ก็เปิดโอกาสให้นะครับ สามารถแอดไลน์มาได้นะครับ ที่ ไลน์ Official Account ของอาจารย์เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ รายละเอียดก็ตามด้านล่างนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ แล้วก็แจ้งว่าสอบถามเกี่ยวกับลัคนาราศีตัวเองนะครับ อาจารย์ก็จะแจ้งไปรายละเอียดก็สี่ข้อนะครับ ตามที่อาจารย์บอกไปแทบจะเกือบๆทุกคลิปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ในคลิปนี้อาจารย์มาแจ้งข่าวเนี่ย อาจารย์จะพูดถึงในเรื่องของการตรวจดวงชะตานะครับ ล่วงหน้าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งดวงนะครับ อาจารย์รับแค่ หนึ่งพัน ดวงเท่านั้นนะครับ ระยะเวลาที่รับเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ จนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะครับ ใครต้องการจะตรวจดวงชะตาหรือต้องการวางแผนอนาคตของตัวเองนะครับ ล่วงหน้า โดยที่ไม่ต้องรอให้เกิดปัญหาก่อนนะครับ แล้วถึงมาตรวจดวงชะตาครับ อันนั้นตรวจดวงชะตาไปก็ ก็ไม่ได้มีผลอะไร แค่เพียงแต่ว่าแค่ confirm ยืนยันว่า เอ้ย ทำไมถึงมีปัญหา เกิดอะไรขึ้นเหรอแค่นี้ครับถามว่ารู้ไปตอนนั้นก็อาจารย์มองว่ามันก็คงจะไม่ทันการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางแผนกันก่อนแล้วก็ตรวจดวงชะตารู้ล่วงหน้าเราก็มีแผนมีอะไรที่ชัดเจนเนี่ยเราก็สามารถดำเนินชีวิตหรือเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องอย่างน้อยอาจจะมีอุปสรรคอยู่แล้วเพราะเราคงไม่สามารถจะหนีพ้นได้แต่เรารู้และสามารถจะเตรียมพร้อมในการที่จะแก้ปัญหาหรือรับมือกับสถานการณ์หรืออุปสรรคที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าได้นะครับก็ชัดเจนนะครับถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับรีบแอดไลน์เข้ามาแล้วก็สมัครกันเข้ามานะครับใครสมัครมาก่อนก็จะได้คิวไปก่อนนะครับจังหวะคิวอาจารย์ก็จะแจ้งเป็นหมายเลขไปนะครับตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งจนถึง หนึ่งพัน นะครับ ก็ชัดเจนนะครับส่วนท่านที่ต้องการจะตรวจดวงชะตาแบบปกติก็แอดไลน์มา ที่เดียวกันนะครับก็ชัดเจนนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับเดินทางนะครับ ไป เที่ยวหรือ กลับไปบ้านเกิดนะครับช่วงสงกรานต์นะครับอย่างปลอดภัยกันทุกๆคนนะครับ อาจารย์ก็ขอให้นะครับระมัดระวังตัวเองนะครับแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญอาจารย์ย้ำตลอดเวลานะครับ save ตัวเอง save คนอื่นนะครับ ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แน่นอนนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ